I have these lucid dreams where I can't move a thing.
สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักของเหล่าซือใบเตยนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนกันในเรื่องสระในภาษาจีนนะคะ สระในภาษาจีนนะคะจะแบ่งออกเป็น 2 แบบด้วยกันค่ะนักเรียน แบบที่ 1 คือ สระเดี่ยวนะคะ แบบที่ 2 คือ สระผสม แต่วันนี้เหล่าซือใบเตยจะมาสอนแค่สระเดี่ยวนะคะ เรามาเริ่มกันเลย开始学习โอเค สระเดี่ยวในภาษาจีนมีทั้งหมด 6 ตัว มีทั้งหมด 6 ตัวนะคะ ครั้งที่แล้วคลิปที่แล้วนะคะ ที่เหล่าซือใบเตยสอนไป พยัญชนะในภาษาจีนมีทั้งหมด 23 ตัวนะคะ อย่าลืมทบทวนวันนี้มาเพิ่ม เป็นสระเดี่ยว 6 ตัวนะคะ เรามาเริ่มกันเลย ตัวที่ 1 นะคะ เป็นตัว A นะคะ ออกเสียงว่า R ทำปากกว้างๆนะคะ ออกเสียงว่า R นะออกเสียงยาวๆหน่อยนะคะ R ต่อไปตัวที่ 2 นะคะ ตัว O ดูนะคะ มันเป็นตัว O ต้องทำปากกลมๆอยู่แล้ว ออกเสียงว่า O ดูปากดีๆนะคะ O ต่อไปนะคะ เป็นตัว E นะคะ เป็นตัว E ในภาษาจีนจะออกเสียงว่า เอ เอ จะเป็นสระเออในภาษาไทยนะคะ ตัวที่ 4 เป็นตัว I นะคะ เป็นตัว I ออกเสียงว่า E E เป็นสระ E ในภาษาไทยนะคะ ตัวที่ 5 นะคะ เป็นตัว U ออกเสียงว่า U U นะคะ จะเป็นสระอูนะคะ ในภาษาไทยนะคะ ตัวสุดท้ายนะคะ พิเศษหน่อย นักเรียนอาจจะเคยเห็นในสัญลักษณ์นะคะ เป็นตัว U แต่ว่ามีลูกตาข้างบนด้วยนะคะ U มีลูกตาข้างบนเป็นสัญลักษณ์พิเศษนะคะ ออกเสียงว่า U ทำปากกลมๆนะคะ U ยูนะคะจะไม่สามารถแทนเสียงสระใดเสียงสระหนึ่งในภาษาไทยได้แต่ในภาษาจีนเราสามารถออกเสียงว่า ยู โอเคนะคะทีนี้ เราจะมา ลองนำพยัญชนะและสระมาผสมกันนะคะเพื่อที่จะเป็นจุดเริ่มต้นในการอ่านพินอินในภาษาจีนนะคะเดี๋ยวเรามาเรียนรู้กันเลยว่าถ้าผสมด้วยกันแล้วมันจะออกเสียงอย่างไร โอเคนะ เดี๋ยวเราจะไปเริ่มช้าๆพร้อมกันนะคะ มาค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มนำพยัญชนะกับสระเดี่ยวมาผสมกันดูนะคะว่ามันจะออกเสียงกันว่าอย่างไรหรืออ่านกันว่ายังไงนะคะแต่ก่อนอื่นเราจะมาทบทวนสระเดี่ยวทั้ง6ตัวก่อนนะคะตัวแรกอ่านออกเสียงว่า อา อา ต่อไป โอ โอต่อไปนะคะ เอ เอ ต่อไป อี อีต่อไป อู อู ต่อไป ยู ยู นะคะทีนี้ เรามาเริ่มผสมกันเลยค่ะ เรามาดูข้อที่1นะคะ ข้อที่1มีตัว B กับตัว A นะคะมีตัว B กับตัว A เราต้องย้อนไปดูพยัญชนะนะคะว่าตัว B แทนพยัญชนะไหนในภาษาไทยนะคะ พอไปดูปุ๊บเราจะรู้เลยว่าตัว B แทน ปอปา นะคะเรามาดูต่อมาตัว A แทน สระอะไรในภาษาไทยตัว A แทนสระ R เพราะฉะนั้นตัวแรกข้อหนึ่งจะอ่านว่า ปา ปา นะคะเดี๋ยวเราลองมาเริ่มข้อ2กันดูนะคะ ข้อ2ตัว P แทนพยัญชนะอะไรในภาษาไทยคะ ลองเปิดไปดูนะ ถูกต้องตัว P แทนพอพานนะคะมาดูตัว O แทนสระ O เอาไปใส่ไว้ข้างหน้าหรือข้างหลังพอพานคะ เอาไปใส่ไว้ข้างหน้านะคะเพราะฉะนั้นข้อ2อ่านว่า โพ โพ เข้าใจยังคะมาดูตัวที่3ข้อ3นะคะ ตัว D แทนพยัญชนะอะไรในภาษาไทยคะตัว D แทนตอเต่านะคะตัว E แทนสระเออเอามาใส่รวมกันเลยค่ะมาใส่รวมกันอ่านว่า เตอ เตอ นะคะต่อไป ข้อที่4เรามาดูว่าตัว Y แทนพยัญชนะอะไรคะ ตัว Y เนี่ยแทนยอยักษ์ในภาษาไทยนะคะตัว I แทนสระ E เอาแค่สระ E มาใส่นะคะเพราะฉะนั้นข้อ4จะอ่านว่า E E นะคะเรามาดูข้อต่อไป ตัว F นะคะตัว F แทนอะไรคะ F แทน for fun นะคะทีนี้ตัว U แทนสระ U ใส่สระอูเข้าไปอ่านว่าฟู ฟู นะคะข้อสุดท้ายนะคะตัว N แทนอะไรคะตัว N แทน นอหนู นะคะ ตัว E แทนสระ เออ อ่านว่า เนอ เนอ นักเรียนลองสังเกตดูดีๆนะคะว่าตัวอักษรตัวแรกเนี่ยลูกตัวแรกที่คุณครูวงไว้นะคะ มันจะเป็น พยัญชนะเสมออักษรตัวแรกเป็นพยัญชนะเสมอนะคะ เพราะฉะนั้นตัวต่อมาจะกลายเป็นสระทันที นะคะตัวต่อมาจะกลายเป็นสระทันทีโอเคนะคะให้นักเรียนลองไปทบทวนกันดูนะและฝึกทำแบบฝึกหัดบ่อยๆนักเรียนก็จะอ่านพินอินได้เก่งขึ้นแน่ๆนอนค่ะวันนี้เหล่าซือใบเตยไปแล้วนะคะ ใจเจี้ยนนักเรียนทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ